ผมเองอะอยากจะเตือนที่มาของตัวเองอะมันน่าเกลียด
ศึกบ้านใหญ่ชลบุรี สนธยาเสี่ยเฮ้ง มังกรบูรพา ใครตัวจริง คู่รักคู่แค้นที่รอปิดบัญชีแค้นกันในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามเลือกตั้งจังหวัดชลบุรี ซึ่งคราวนี้มี สิบ เก้าอี้สสเขต เป็นเดิมพันใหญ่ ระหว่างนายสนธยาคุณปลื้ม พี่ใหญ่แห่งบ้านใหญ่ชลบุรี ตระกูลคุณปลื้ม หัวหน้าทีมชลบุรีพรรคเพื่อไทย กับนายสุชาติชมกลิ่น หรือเสี่ยเฮ้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หัวหน้าทีมชลบุรี แกนนำพรรคลุงตู่รวมไทยสร้างชาติ มีการฝากรอยแค้นกันไว้อีกครั้ง สดสดร้อนร้อน สนธยาฟาดใส่นายสุชาติต่อหน้าชาวชลบุรี บนเวทีปราศัยใหญ่พรรคเพื่อไทยที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ที่มีคนชลบุรีมาฟังการปราศัยกันหลายพันคน โดยสนธยาแฉบนเวทีว่าสุชาติเป็นคนโกหกชอบแต่งเรื่อง โดยยืนยันว่าเสี่ยเฮ้งหรือนายสุชาติที่มีวันนี้ได้เพราะกลุ่มบ้านใหญ่ตระกูลคุณปลื้มที่เกื้อหนุนกันมาตั้งแต่ยังโนเนม ดันให้ได้เติบโตจากการเมืองท้องถิ่นทั้งจากเทศบาลและขยับมาเป็นสจ จนส่งลงสมัครสสจังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยพรรคพลังชน ทั้งที่วางตัวคนไว้แล้ว แต่ก็ยอมเปลี่ยนเข็นสุชาติเสียบแทน จนได้ดีมีวันนี้ได้ก็เพราะพวกตัวเองตระกูลคุณปลื้ม ฝ่ายสุชาติชมกลิ่นที่ติดตามการปราศัยอยู่คงของขึ้น เพราะสนธยาพูดนั้นมันเป็นการเหยียบหน้ากันชัดๆ ไฟแค้นครั้งนี้ต้องสะสาง ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดก็คือทำให้สนธยาเสียหน้าให้มากที่สุด ด้วยการทำให้ลูกทีมของสนธยาในนามพรรคเพื่อไทยต้องแพ้ให้มากที่สุด โดยเฉพาะหากทำให้นางสกุมลคุณปลื้มภรรยาของนายสนธยาที่ลงสมัครเขตหกสอบตกได้ มันก็จะเป็นการตบหน้าสนธยาที่สุชาติสะใจที่สุดเรียกว่าทำให้อายทั้งชลบุรีและทั้งประเทศ สนามเลือกตั้งชลบุรีครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชลบุรีเท่านั้นที่ติดตามผลกันอย่างใกล้ชิดและลุ้นกันอย่างใจระทึก แต่ของการเมืองทั่วประเทศอยากรู้ยิ่งนัก มังกรบูรพาตัวจริง คือใครกันแน่ระหว่างสนธยากับสุชาติชมกลิ่น เพราะต้องไม่ลืมว่าชั่วโมงนี้สุชาติชมกลิ่นบารมีในจังหวัดชลบุรีก็ไม่แพ้บ้านใหญ่คุณปลื้ม หลังทำผลงานในการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ช่วยเหลือผู้ประกอบการผู้ใช้แรงงานในพื้นที่ชลบุรี โดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยวช่วงได้รับผลกระทบจากโควิดไว้มาก ผนวกกับคนในพื้นที่ก็ได้รับผลบวกจากนโยบายหลายด้านของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือโครงการ อี อี ซี ทำให้เศรษฐกิจชลบุรีเติบโตอย่างมาก ที่จะส่งผลเป็นแรงบวกไปยังสุชาติ และรวมไทยสร้างชาติในการเลือกตั้งครั้งนี้ การที่สุชาติจะสู้กับสนธยามันจึงเป็นงานหนักไม่ใช่เล่น สำหรับชลบุรีเลือกตั้งรอบนี้สสเพิ่มมาอีกสองคนจากเดิมแปดเพิ่มเป็นสิบประเมินแล้วศึกนี้เป็นการแข่งกันของสี่พรรคซึ่งนอกจากเพื่อไทยโดยการนำของสนธยาคุณปลื้มที่ล่าสุดได้สรวุฒิเนื่องจำนงอดีตสสจังหวัดชลบุรีจากพรรคพลังประชารัฐไปร่วมทีมด้วยแล้วและรวมไทยสร้างชาติที่มีสุชาติและรณเทพอนุวัฒน์อดีตสสจังหวัดชลบุรีที่ออกมาจากพลังประชารัฐมาพร้อมกับสุชาติก็ยังมีพรรคพลังประชารัฐที่ยังเหลือสสชลบุรีอีกสองคนที่ยังไม่ได้ย้ายพรรคคือร้อยเอกจองชัยวงสายทองและสถิละเผือกประพันธ์ที่เป็นลูกอดีตทหารเรือจึงมีฐานเสียงหนาแน่นในเขตอำเภอสัตหีบเพราะมีทหารเรืออยู่จำนวนมากส่วนกวินนาถตาคีที่เป็นอดีตสสยุคพรรคอนาคตใหม่ก่อนหน้านี้ไปอยู่กับชักเตาปูนที่พรรคพลังท้องถิ่นไทยแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐเพราะเข้ารวมไทยสร้างชาติไม่ได้เนื่องจากพื้นที่ที่ทับซ้อนกับเด็กสุชาติชมกลิ่นดูแล้วคงไม่ใช่ตัวความหวังของพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างใดส่วนอีกหนึ่งพรรคก็คือพรรคก้าวไกลที่แม้นสองอดีตสสชลบุรีซึ่งชนะการเลือกตั้งไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะออกไปแล้วสองคนคือขวัญเลิศกับกวินนาถแต่ยังเหลือจรัสคุ้มไข่น้ำซึ่งพรรคก้าวไกลก็ยังคงหวังสร้างเซอร์ไพรส์อีกครั้งหลังเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้สสเขตจังหวัดชลบุรีมาสามเก้าอี้ ศึกชิงเก้าอี้สสเมืองชลบุรีทั้งหมดสิบที่นั่งแม้จะสู้กันดุเดือดระหว่างสนธยาบ้านใหญ่กับสุชาติบ้านใหม่แต่ประมาทก้าวไกลและพลังประชารัฐที่รอแชร์เก้าอี้บางเขตไม่ได้เช่นกัน